เจอคลิปนี้ในครั้งแรกคำตอบจะเป็นเวลาปัจจุบันของคุณเสมอขอให้มีความสุขสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะราศีอะไรที่คุณคิดถึงเขาเขาก็คิดถึงคุณค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปให้กับคนที่อยู่ในกลุ่มของชาวธาตุดินค่ะชาวธาตุดินคือคนที่อยู่ราศีมังกรราศีพฤษภราศีกันย์ลัคนามังกรลัคนาพฤษภลัคนากันย์ฟังแรนดอมนี้ไปพร้อมๆกันนะจ๊ะก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าหัวข้อนี้โดนใจคุณหรือเปล่านะคะราศีอะไรที่คุณคิดถึงเขาเขาก็คิดถึงคุณแอบนึกในใจได้เลยค่ะคุณแอบชอบใครอยู่หรือเปล่า หรือคุณกำลังคิดถึงคนรักคุณอยู่หรือเปล่าอยากให้รู้ไว้ว่าเขาก็คิดถึงคุณเช่นกันค่ะขอเช็คพลังงานหัวใจของคุณหน่อยนะคะว่าเป็นพลังงานของการคิดถึงแบบปกติไหมไม่ได้มีความเครียดหรือความกังวลใดๆขอดูพลังงานมวลสารนั้นหน่อยนะและขอดูหัวใจของคุณที่คิดที่มีต่อเขาหน่อยนะคะก่อนอื่นค่ะยินดีต้อนรับนะจ๊ะเข้าสู่แรนดอมนะคะเข้าสู่โลกแห่งความเชื่อโลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot ค่ะเราจะมาว่ากันแล้วนะคะถึงพลังงานหัวใจของคุณนะ ว้าวเขาไม่ค่อยรับโทรศัพท์คุณหรอดูแบบว่าไม่มั่นใจเหรอคะตำแหน่งก็จบด้วยไพ่2ถ้วยก็ไปในทิศทางของความรักนะถ้าถามว่าพลังงานนี้คุณกังวลใจคุณรักเขาแหละแต่คุณมีความกังวลใจว่าเขารักคุณเท่าที่เขาเรียกว่าคุณกังวลใจว่าเขารักคุณเท่าคุณรักเขาหรือเปล่าแล้วทำไมบางครั้งดูเหมือน นิ่งเฉยดูเหมือนไม่มีปฏิกิริยาบางครั้งดูเหมือนไม่ใส่ใจคุณก็เลยกลัวว่าความรักของคุณน่ะมันจะไม่ถึงฝั่งฝันหรือว่าคุณกำลังรู้สึกว่าตัวเองเป็นฝ่ายรักเขาข้างเดียวหรือเป็นฝ่ายทุ่มเทเพียงผู้เดียวหรือเปล่า ถ้าเป็นความรู้สึกแบบนี้คุณก็เลยเหมือนกับว่าโหวงโหวงอ่ะมันว่างเปล่ามันถ้าเป็นแฟนกันแล้วก็เหมือนกับว่าทำไมเขาไม่มองไปที่อนาคต หรือคาดหวังอะไรกับเราสองคนไปต่ออนาคตถ้าคุณเป็นคนที่คุณรู้สึกกำลังแอบรักใครสักคนหนึ่งคุณก็เหมือนกับว่าเอ๊ะเขาบางครั้งก็มีท่าทีให้กับเราบางครั้งก็ดูเหมือนไม่มีท่าทีให้กับเราเป็นความสับสนในหัวใจของคุณถามว่าคุณรู้สึกดีกับเขาแล้วหรือยังคุณรู้สึกดีกับเขาไปแล้วนะคะ ขอดูจิตใจของคุณหน่อยค่ะ คุณอยากให้ความรักนี้ลงตัวค่ะจิตใจของคุณคุณอยากให้เขาคนที่คุณคิดถึงนะคะมองมาที่คุณห่วงใยคุณรักคุณเหมือนที่คุณน่ะรู้สึกและเป็นแบบนี้ให้กับเขา นั่นหมายความว่าตัวคุณน่ะค่อนข้างที่จะรู้สึกดีมากๆ ทีเนี้ยพลังงานแรนดอมเนี้ยอยากจะให้แบ่งเป็น2ความรู้สึกนะ บางคนก็แค่เป็นการแอบรักก็เลยรู้สึกไม่แน่ใจว่าเขาคิดเหมือนกับเราหรือเปล่า หรืออีกความรู้สึกหนึ่งที่คนมาเจอแรนดอมเนี้ยก็คือเป็นคู่รัก แต่ทำไมคู่รักหรือคนรักของเราเนี่ยดู ไม่ค่อยให้ความมั่นใจเรากับอนาคตที่จะเกิดขึ้นระหว่างเราสองคน มันดูเหมือนเขาว่างเปล่าไม่ได้คิดอะไรไปไกลเนาะมันก็เท่ากับว่ามันว่างเปล่าในหัวใจของคุณ แต่ถามว่าคุณรักเขาไหมคุณรักเขาค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าโชคชะตาจะเปิดเผยราศีอะไรเข้ามาสู่แรนดอมเข้าเกณฑ์นี้ เดี๋ยวเราไปดูราศีดูนักษัตรและดูฐานตัวเลขกัน นึกถึงพลังงานของคนที่คุณแอบรัก หรือคู่รักของคุณในเวลานี้ได้เลยนะคะ เราจะดูราศีที่คุณคิดถึงเขาและเขาก็คิดถึงคุณหรือคิดเหมือนคุณนะคะใครจะโชคดีตรงกับราศีในแรนดอมนี้บ้างนะ สิ่งนี้นะคะอาจกำลังเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในเวลาปัจจุบันนี้ แล้วคุณบังเอิญมาเจอแรนดอมนี้บางคนก็รู้สึกว่าความรู้สึกนี้เราจะต้องคิดมากแน่ๆในอนาคตที่จะต้องเกิดขึ้น แรนดอมนี้จึงเกิดและก็ดึงดูดให้คุณมาเจอ อาจจะเป็นเพราะโชคชะตาหรือความบังเอิญใดๆก็ตามนะคะ แต่ เชื่อว่าบางคนก็ตรงตลอดทั้งคลิป บางคนก็ไม่ใช่เรื่องของเราเพียงแต่เราเข้ามาฟังเพื่อความสบายใจฟังเป็นเพื่อนเฉยๆ หรือบางคนก็จะได้คำตอบในบาง keyword นะคะบางเขาเรียกว่าบางคำพูดรู้สึกเป็นสิ่งที่เราต้องการคำตอบพอดีนะ ฟังไว้เป็นแนวทางค่ะ ถ้าพลังงานไหนเป็นเรื่องราวที่ดีแล้วเรารู้สึกปรับใช้ได้นำไปปรับอะไรที่ไม่ใช่วางเอาไว้ตรงนี้นะคะ และอย่านำคำพยากรณ์ทั้งหมดนี้นะเป็นตัวชี้วัดตัดสินดวงชะตาของคุณจนกว่าคุณจะมาดูดวงส่วนตัวนะคะ ถ้าสนใจอยากเปิดใจดูดวงกับอาจารย์เนาะกับผู้ทำนายนะคะ ติดต่อได้ที่ ID Line อยู่หน้าปก YouTube นะ หรือคำอธิบายใต้คลิปนี้ก็มี ID Line ของผู้ทำนายอยู่ค่ะ และเราจะมาดูดวงซึ่งกันและกันกันนะคะ มา เรามาเข้าสู่ในช่วงของ คนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ค่ะ เขาคนนั้นนะคะมีพลังงานของคนที่อยู่ในเกณฑ์ของชาว มีไพ่พลังงาน เขาเรียกว่าราศีมีน ราศีพิจิก ราศีกรกฎค่ะ ใช่คนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่หรือเปล่าคะ และอีก3ราศีคือราศีมังกร ราศีพฤษภ และก็ราศีกันย์ 6พลังงานราศีนี้ค่อนข้างเด่นมากๆในแรนดอมนี้ นี่แหละค่ะ คุณคิดกับเขาแบบไหนเขาก็คิดกับคุณแบบนั้นเหมือนกันนะ ทีนี้บางคนอะตรงแค่ตรงนักษัตรและบางคนตรงราศีแล้วไปต่อเลยค่ะ แรนดอมนี้อาจจะเป็นเรื่องราวของคุณละแต่ถ้าอยากรู้นักษัตรนะคะตรงแค่นักษัตรก็ได้นะนักษัตรเป็นคนปีชวดนะคะปีกุลปีมะเสงมะเมียฉลูมะแมมะโรงจอค่ะนี่คือพลังงานของนักษัตรตรงทั้งราศีตรงทั้งนักษัตรในพลังงานคนเดียวกันเดี๋ยวไปต่อที่ฐานเลขซิว่าจะตรงอีกหรือเปล่านะคะพลังงานตัวเลขนี้นะคะมีความเกี่ยวพันก็คือตัวเลข3นะคะกับตัวเลข1ดังนั้นเขาอาจจะเกี่ยวพันกับตัวเลขที่มีตัวเลข1กับตัวเลข3ตัวเลข3ตัวเลข1เป็น13หรือเป็น31หรือเป็น1หรือเป็น3หรืออาจจะเป็นคนที่เกิดวันอังคารนะคะแล้วก็มีพลังงานวันเขาอาจจะเกิดวันที่1หรือวันที่3หรือวันที่13หรือวันที่31และเขาอาจจะเกิดวันอาทิตย์หรือมีความเกี่ยวพันกับคำว่าวันอังคารนะคะและเขาก็มีความเกี่ยวพันกับคำว่ามกราคมหรือมีความเกี่ยวพันกับคำว่า มีนาคมด้วยทีนี้พลังงานเหล่านี้ค่ะบางทีมันเป็นวันเดือนปีเกิดเขาแล้วแต่มันอาจจะเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีที่เกี่ยวพันกับคุณเช่นเขาเป็นฝ่ายเข้าหาคุณในช่วงเวลานี้บอกรักคุณในช่วงเวลานี้เวลาที่เรามีปัญหากันหรือเราเจอเขาในวันที่เหล่านี้ก็ได้นะคะทีนี้ถามว่าในเลข1กับ3 2ตัวเนี่ยสลับที่ไปมาหรือประกบติดกันนะคะหรือแยกกันทำงานเนี่ยเขาอาจจะไปอยู่ที่เลขลงท้ายอายุเขาที่เข้าหาเราเลขลงท้ายปีพศเขาและเชื่อมโยงกับอายุของคุณที่ลงท้ายด้วยเลข1หรือเลข3ด้วยก็ได้อาจจะเป็นจำนวนเดือนจำนวนปีจำนวนวันที่เขาคบกับเราเราคบกับเขาหรือเราเริ่มรู้สึกหลงรักเขาก็ได้ค่ะพลังงานนี้นะคะตัวเลขเนี้ยถ้าเรานึกถึงแฟนของเราหรือนึกถึงคนที่เรากำลังคิดถึงในเวลานี้เนาะ เราจะเห็นเลยว่าจะต้องมี1กับ3พัวพันในดวงชะตาของเขา1 3 13 31อาจจะเป็นเลขที่บ้านชั้นคอนโดนะคะ4ตัวหลังทะเบียนรถนะคะเบอร์มือถือจะมี3ตัวหลังมีเลขเหล่านี้หรือแม้กระทั่งชื่อไลน์ของเขาอาจจะมีตัวเลข1หรือตัวเลข3เข้ามาปรากฏอยู่ด้วยบางกรณีก็เป็นชื่อห้องชื่อคอนโดชั้นที่เขาพักอาศัยหรือแม้กระทั่งห้องที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยมันจะมีตัวเลขที่บังเอิญเนี่ยที่มันไปจำเพาะเจาะจงนะคะต้องทบทวนลองนึกดูให้ดีๆนะ ถามว่าตรงราศีอย่างเดียวได้ตรงนักษัตรอย่างเดียวได้แต่ถ้าตรงทั้งพลังงานราศีนักษัตรและตัวเลขในพลังงานคนคนเดียวกันมันแบบ Amazing คือมันมหัศจรรย์เกินไปละนะคะซึ่งดังนั้นมันอาจจะเป็นเรื่องราวของคุณเลยก็ว่าได้เนาะทีนี้ถามว่าในพลังงานตามโจทย์ที่เราตั้งนะคะราศีอะไรที่คุณคิดถึงเขาเราเฉลยแล้วทั้งราศีทั้งนักษัตรและฐานเลขเขาก็คิดถึงคุณอยู่นี่แหละค่ะเขาคิดถึงคุณอยู่แต่พลังงานตอนนี้เหมือนเขามีเรื่องคิดเยอะอาจจะเป็นเรื่องการเงินเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยของตัวเขาหรือว่าเครือญาติหรือว่าคนที่เขารู้จักที่มีผลกระทบต่อใจเขาอะค่ะแล้วก็ต้องมีผลกระทบต่อทรัพย์ที่เขาจะต้องไปช่วยเหลือนะคะดังนั้นตอนนี้เขามีเรื่องยุ่งๆในใจบอกแล้วอาจจะเป็นเรื่องของเขาสุขภาพเขาสุขภาพคนรู้จักหรืออาจจะมีเรื่องที่เขาคิดเนี่ยตอนนี้มันเหมือนอีนุงตุงนางอยู่ในใจเขาพอเขาคิดมากๆเข้า หรือมีเรื่องที่ต้องจัดการมากเข้าเขาก็อาจจะดูเหมือนกับว่านิ่งกับเราไปบ้างหรือว่าดูเงียบกับเราลงไปบ้างทำไมดูไม่ดูแลอะไรเราเลยมีความอะไรในใจหรือเปล่าตัวเขาไม่ได้มีอะไรในใจที่เหมือนเป็นเรื่องของ การนอกใจนะแต่ว่ามันเป็นพลังงานของ เรื่องที่เขากำลังเจอมากกว่าเขาอาจจะไม่อยากอธิบายให้คุณฟังก็เป็นได้เลยคุณก็เลยอาจจะน้อยใจว่าทำไมตอนนี้ดูเขาแบบนิ่งๆเงียบๆเขาไม่รักเราแล้วหรอเขาอยากจะเดินไปจากชีวิตเราหรือเปล่าทำไมอนาคตมันดูถามอะไรก็ไม่ค่อยตอบตอนนี้เขาน่าจะเครียดนะคะด้วยตำแหน่งของไพ่เดทเนี่ยที่มันปรากฏนะคะในดวงเนี่ยเขาอาจจะมีเรื่องเครียดที่กำลังจะต้องสะสางให้มันแล้วเสร็จหรือเรื่องอะไรที่มัน อีลุงตุงนางอยู่มันกำลังจะต้องจบภายในช่วงเวลาที่เขาจะต้องตัดสินใจใหญ่ๆอ่ะมันจะเป็นเรื่องราวเหล่านี้ทีนี้ถ้าถามว่า ถ้าคุณอ่ะเป็นคู่รักก็จะอารมณ์นี้เนาะแต่ถ้าคุณบอกว่าตัวของคุณเองอ่ะกำลังแอบรักใครสักคนหนึ่งนะคุณกำลังแอบรักใครสักคนหนึ่งแล้วเราอยากรู้สึกว่าเขาอ่ะคิดถึงเราไหมเพราะตอนนี้ตรงหมดแล้วอยากรู้ว่าสำหรับคนที่แอบรักนะคะการที่คุณแอบรักใครสักคนอยู่นะคะทิศทางตอนนี้มันเหมือนกับว่าเป็นพลังงานเขาก็คิดแล้วเขาก็ปลื้มในตัวคุณนะในกลุ่มคนที่แอบรักนะคะเขาก็ปลื้มในตัวคุณเขาเห็นศักยภาพในตัวคุณหรือว่าเขาส่องคุณเขาดูคุณคือคุณแอบรักเขา มันอาจจะเป็นความรู้สึกที่มากเพราะเราเป็นฝ่ายแอบรักมากๆถูกไหมแต่ณตอนนี้เหมือนโชคชะตาบอกว่าถ้าคุณแอบรักคนคนนั้นเขาก็มีมุมคิดถึงคุณเหมือนกันแต่เขาคิดว่าคุณเป็นคนเก่งคิดว่าเป็นคนที่ดูดีคิดว่า น่าพูดคุยน่ารู้จัก น่าทักหา แต่ว่าจะถึงขั้นที่จะมาสารภาพรักหรือว่าเป็นแบบนั้นมันเหมือนกับว่าอาจจะต้องใช้เวลานะ แล้วคุณต้องไปดูด้วยว่าเพราะอะไรเขาถึงไม่กล้าทักคุณตอนนี้เหมือนกับว่า เขาไม่อยากจะเปลี่ยนสถานะกลัวว่าเดี๋ยวถ้าวันหนึ่งอ่ะ ถ้าเราเปลี่ยนสถานะกันอย่างเงี้ยเขาก็มีใจนะแต่มันมีใจไปในทิศทางอื่นว่าเขาไม่อยากที่จะก้าวเข้ามาเป็นคนรู้ใจของคุณเขากลัวว่าวันหนึ่งที่เรามีปัญหากันหรืออยู่ในที่ทำงานเดียวกันเนี่ยมันจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันดูไม่ราบรื่นกลายเป็นจุดให้คนพูดถึงคู่ของเราหรือว่าถ้าเราเลิกกันแล้วจะทำยังไงเราต้องทำงานนี้กันอีกนานเนี่ยแหละค่ะบางทีเขาก็อาจจะคิดในมุมนี้นะคะคือณตอนนี้ ใครก็ตามที่เป็นเจ้าของแรนดอมเนี้ยเป็นฝ่ายคิดถึงเป็นฝ่ายคิดแล้วก็รักแต่คนที่คุณคิดถึงเขาเนี่ยเขามีเรื่องอยู่ในหัวมากมาย เขามีเรื่องอยู่ในหัวมากมายจึงเป็นพลังงานที่ว่า เขาดูคิดเยอะจังดูนิ่งไป ดูเฉยชาไปดูไม่สนใจเหมือนเลยค่ะพลังงานเดียวกันแม้กระทั่งการคุณแอบรักเขาหรือคุณเป็นคู่รักกันแล้วมันจะมีพลังงานเดียวกันคืออีกฝ่ายหนึ่งกำลังคิดเยอะคิดมากคิดหลายเรื่อง ก็ต้องลุ้นกันไปว่าแรนดอมเนี้ยมันจะส่งผลแบบไหนเดี๋ยวเราไปฟันธงแล้วก็ไปดูจุดหมายปลายทางของความรู้สึกนี้กันไหม เดี๋ยวเราไปดูจุดหมายปลายทางกันนะคะ เราจะมาเริ่มกับคำว่าคู่รักกันก่อนนะ จุดหมายปลายทางของคู่รักนะคะ สถานการณ์จากนี้จะเป็นอย่างไร จุดหมายปลายทางคู่รักของเราทั้งคู่นะคะสถานการณ์ ตอนจบเป้าหมายต่อไปคืออะไรนะคะ ตัวเขาจะเป็นอารมณ์ของความนิ่งๆแบบนี้อยู่สักพักใหญ่ๆเนาะ เพราะว่ามันมีเรื่องนะคะ มันเป็นช่วงจังหวะที่เขาจะต้องเคลียร์จริงๆ อาจจะมีเรื่องราวของการฟ้องร้องกันอยู่กับ หรือว่ามีเรื่องของการทะเลาะกันในที่ทำงาน หรือว่ามีเรื่องราวที่อีรุงตุงนางที่เขากำลังต้องจัดการอย่างที่บอก หรือว่ามีเรื่องต้องใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพของเขาหรือของคนที่เขา อาจจะเป็นพ่อแม่นะคะ บริวารของเขาที่เขาจะต้องจุนเจือหรือช่วยเหลือเนี่ยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ คือตอนนี้มันมีหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานเอ่ย รอบด้านเอ่ยบางทีคนเราจังหวะที่อยู่แบบสบายๆมาสักพักมันจะมีเรื่องอีลุงตุงนางเข้ามา และจังหวะนี้เป็นจังหวะนั้นพอดีของเขา คุณก็เลยได้รับผลกระทบนะคะ นี่ในกลุ่มของคู่รัก สิ่งเดียวที่คู่รักอย่างคุณจะทำให้กับแฟนของคุณได้ก็คือการดูแลเอาใจใส่แล้วก็ให้กำลังใจ ตอนนี้มันเป็นเรื่องของเขาที่เขากำลังวิตกกังวลเนาะแต่เขารู้แล้วแหละมันมีทางออกแต่ความวิตกกังวลอ่ะมันก็ไม่สามารถที่จะหยุดมันได้เนาะ ดังนั้นตอนนี้ถ้าเขาไม่อยากคุยกับคุณก็ไม่เป็นไรคุณก็ดูแลความรู้สึกของเขาเยียวยาหัวใจเขานะคะเป็นกำลังใจให้เขาต่อให้เขาไม่เล่าอะไรคุณก็ต้องเป็นกำลังใจให้เขาค่ะพลังงานใบต่อมานะคะแม้ว่าตอนนี้เขาอาจจะดูเหมือนกับว่าไม่ค่อยพูดคุยอะไรกับคุณมากนักแต่ให้รู้ไว้นะคะว่าตอนนี้เขามีคุณคนเดียวพลังงานนี้ก็มีคุณเพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะที่เขาให้อยู่ข้างกายเขาในฐานะของคู่รักแล้วก็เป็นคนที่คอยดูแลเอาใจใส่เขาเขาไม่อยากเอาเรื่องเสียๆหรือเรื่องปวดหัวมาให้คุณมากกว่าอยากให้คุณอยู่อย่างสบายใจเพราะเขาเชื่อว่าเดี๋ยวเขาจะเคลียร์มันได้แต่มันอาจจะต้องใช้เวลาดังนั้นตอนนี้มันก็เลยอาจจะมีผลกระทบก็คือการแสดงของเขาเนี่ยหรือความหงุดหงิดหรือหน้านิ่งๆหรือหน้านิ้วคิ้วขมวดเนี่ยมันอาจจะทำให้เรารู้สึกคิดในทางนั้นแต่ถ้าเราไปเล่าหรือว่าพูดมากๆเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเขายุ่งจะตายแล้วมานั่งคิดว่าจะไปมีคนนั้นคนนี้อีกมันจะกลายเป็นเพิ่มเรื่องให้เขาอีกแล้วมันจะกลายเป็นคุณกับเขาต้องทะเลาะกันเพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังคำพูดในการสื่อสารเขาให้มากๆนะคะอ่ะแล้วเขามีอะไรจะบอกคุณบ้าง เขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณไหมผ่านโชคชะตาแรนดอมนี้นะคะเขามีอะไรจะบอกคุณไหมผ่านโชคชะตาในแรนดอมนี้นะ เขามองว่าตอนนี้เขากำลังสับสนน่าจะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับตัวเขาแวดล้อมตัวเขาหน้าที่การงานหรืออะไรนะคะเมื่อทุกอย่างเคลียร์จบเรียบร้อยแล้วเขาก็จะกลับมาเหมือนเดิมเขาอยากให้คุณสบายใจนี่คือสิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารแต่อาจจะพูดไม่ได้นะโชคชะตาอาจจะพามาให้เจอเนาะทำให้คุณจะได้คลายทุกข์คลายโศกนะคะและเขาบอกว่าตอนนี้เขาดูอาจจะไม่เหมือนไม่ดูแลคุณนะคะคุณรู้สึกว่า เสียใจแต่เขาก็ยังคงคอยที่จะช่วยเหลือปกป้องแล้วก็ยังอยู่เคียงข้างคุณเสมอดังนั้นตอนนี้แค่อยู่ข้างๆเขาเป็นกำลังใจก็พอแล้วหน้าที่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเขาจะเคลียร์แล้วเขาก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ แต่ถ้าคุณมีปัญหาอะไรเนี่ยให้บอกเขาแต่ตัวเขาถ้ามีปัญหาเนี่ยเขาไม่อยากบอกคุณเขาไม่อยากให้คุณทุกข์เพราะคุณเป็นคนคิดมากเขาไม่อยากให้ทุกข์เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาเคลียร์ปัญหาเสร็จแล้วเขาก็จะมาทำให้คุณสบายใจขึ้นแล้วก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมค่ะเขาบอกคุณแบบนี้ นี่คือสิ่งที่เขาฝากผ่านโชคชะตามาเป็นยังไงบ้างเนาะโอ้โหเราใจชื้นขึ้นแล้วเนาะใจชื้นขึ้นแล้วนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในกลุ่มของคนแอบรักกันบ้างนะอ่ะสถานการณ์ของคนแอบรักนะคะขออนุญาตเปลี่ยนไพ่นิดนึงเนาะเรามาดูสถานการณ์ของคนที่แอบรักกันบ้างคุณแอบรักเขาแล้วตอนนี้ท่าทีเขาเหมือนตอนแรกเหมือนสนใจแล้วตอนนี้ก็เหมือนนิ่งๆไปเอ๊ะท่าทีของเขานี้เขามีอะไรอยากจะบอกเราบ้างนะคะ เขายังคงอยากเข้าหาคุณเหมือนเดิมค่ะ สถานการณ์จากนี้จุดสิ้นสุด ของชะตาดวงของคุณทั้งคู่จะเป็นอย่างไร มันมีจุดสิ้นสุดที่สวยงามตรงที่ว่าเขาอะเริ่มรู้สึกพิเศษเพียงแต่ว่าตอนนี้เขาวกวนว่าควรจะ มองคุณในฐานะเพื่อนร่วมงานรุ่นพี่รุ่นน้องหรือมองในฐานะที่เขาจะเข้ามาหาคุณแต่ตอนนี้สุดท้ายปลายทางเขามีเกณฑ์จะตัดสินใจว่าจะเป็นฝ่ายเข้ามาหาคุณและเขาเพราะเขารู้สึกดีกับคุณนะคะ10ถ้วยค่ะเขาอยากเป็นแฟนกับคุณและตอนนี้เขาก็แอบรักคุณอยู่เพียงแต่ว่าเขาสับสนว่าควรจะเป็นแฟนกับคุณดีไหมคุณมีแฟนอยู่หรือเปล่าหรือมีแฟนในที่ทำงานจะมีปัญหาอะไรไหม คุณจะมองอะไรหรือเปล่าหรือวัยเราต่างกันหรือเปล่านะคะแต่สุดท้ายปลายทางเขาตัดสินใจจะเข้าหาคุณแล้วนะคะต่อให้ คุณจะ รู้สึกแบบไหนก็ตามต่อให้คุณจะรู้สึกแบบไหนก็ตามเขาจะลองเข้าหาคุณและพูดคุยในเชิงของปรารถนาแรงปรารถนาที่เขามีต่อคุณนะคะแล้วเขาก็ทำใจไว้นิดนึงว่าคุณอาจจะปฏิเสธเขาก็ได้แต่ถ้าคุณปฏิเสธเขาเขาก็ไม่เป็นไรเขาอาจจะเจ็บหน่อยนึงแต่เขาก็จะต้องกลับมาฟื้นเป็นปกติจนได้แต่ถ้ามันไม่เสี่ยงมันก็ไม่รู้หรอกว่าเราสองคนจะได้คบกันหรือเปล่าเขาคิดแบบนี้ค่ะ เขาตั้งใจอยากจะทำหรือว่าอยากจะเข้าหาคุณจากนี้นะคะ จากนี้แหละคือใจของเขาตัดสินใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในความคิดและไม่แตกประเด็นไม่โฟกัสเรื่องของปัญหาโฟกัสที่หัวใจของเขาก็คืออยากสื่อสารอยากบอกรักคุณนั่นเองค่ะอ่ะและเราไปดูกันไหม ว่าความสัมพันธ์ของเราจะได้รักกันหรือเปล่าแสดงว่าเขาเริ่มคิดเหมือนคุณเหมือนคุณคิดเหมือนเขาโอ้ยรักคือรักรักเท่ากับรักแล้วนะขอดูไพ่3ใบค่ะเดวิลกิเลสตัณหาราคะเขาครอบงำหัวใจเขาแล้วค่ะนั่นหมายความว่าตอนนี้พลังงานหัวใจของเขามันชัดเจนแล้วค่ะว่าเขาปรารถนาคุณมากๆในเวลานี้และต้องการที่จะเข้าหาเข้าจีบคุณแล้ว โอ้โห ขี่แรดมาเลยนะคะเขาเอาจริงนะเขาหมายมั่นปั้นมือว่าจะต้องจีบคุณต่อให้คุณจะปฏิเสธหรือไม่ปฏิเสธอย่างน้อยดีกว่าไม่ได้ลองขอความรักค่ะ ไพ่ใบนี้และเขาจะเคารพการตัดสินใจของคุณนะคะว่าคุณจะตัดสินใจอย่างไรเขาก็จะเคารพคือถ้าเขามาสารภาพรักนะคะ อย่าเล่นตัวนะนั่นหมายถึงว่าเขามองว่าเขาจะเข้ามาแล้วก็ จะพูดว่าอย่าเล่นตัวไม่ได้เอาเป็นว่าถ้าคุณรู้สึกว่าอยากเปิดโอกาสก็บอกเขาว่าอยากขอคบ ลองคบกันก็ได้ค่ะหรือถ้าคุณบอกว่าพี่คุยกันไปก่อนขอดูก่อนยังไม่ตกลงใจคุณก็ต้องบอกนะเพราะว่าเขาเป็นคนที่ถ้าคุณปฏิเสธแบบตัดขาดเลยอ่ะเขาก็จะเคารพการตัดสินใจเขามองว่าคือเขามองว่า ถ้าคุณเปิดโอกาสกับปิดกั้นถ้าปิดกั้นปุ๊บเขาจะไม่เล้าหรือ เขาจะมองว่าโอเคมันเป็นเพราะว่าคุณไม่ชอบเขาแล้วเขาไม่อยากสร้างความทุกข์ในใจให้กับคุณแต่ถ้าคุณบอกว่าพี่เราคุยกันไปก่อนนะหรือว่าเธอเราคุยกันไปก่อนอันเนี้ยเขาจะเดินหน้าจีบคุณแล้ว และเขาจะมีเส้นบางๆว่าขอคุยกันไปก่อนแต่เขารู้แล้วว่าคุณให้โอกาสเขาแสดงบางอย่างให้กับคุณให้ไว้ใจนั่นเอง ดังนั้นเปิดใจได้เลยลงเอยด้วยความรักค่ะรอเวลานิดนึงสถานการณ์ตัวนี้เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดี๋ยวมันก็จะผ่านช่วงเวลานี้ไปช่วงเวลาที่คนที่คุณคิดถึงอยู่เนี่ยเขากำลังสับสนเดี๋ยวพอหายแล้วไม่ว่าจะเป็นคู่รักหรือว่าคนแอบรักเมื่อเขาเคลียร์หัวใจได้เรียบร้อยเคลียร์ตัวเองได้เรียบร้อยเชื่อว่าสุดท้ายปลายทางเขาจะโฟกัสที่คุณค่ะ ความรักมีเกณฑ์ลงเอยทั้งคู่ค่ะทั้งสองเกณฑ์เลยดีใจด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้แต่ว่าดีใจใจดีกับอาจารย์นิดนึงนะคะแชร์เป็นพลังงานแชร์เป็นค่าครูแชร์เพื่อพัฒนาช่องให้อาจารย์หน่อยได้ไหมรบกวนมากๆเลยนะคะเมื่ออมยิ้มแล้วก็ช่วยแชร์ให้ด้วยหรือว่าใครอยากแบ่งปันคำอธิบายใต้คลิปนี้หรือกดปุ่ม Super Thanks ปุ่มขอบคุณนะคะทาง YouTube เป็นคนจัดทำขึ้น หรือว่าจะแบ่งปันโดยตรงเข้าสู่ ช่องทางก็คือดูคำอธิบายใต้คลิปเดี๋ยวเราไปแบ่งปันว่าเราจะทำบุญที่ไหนที่ช่องชุมชนด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะสวัสดีค่ะ